ตาหวาน BNK48 ติดโควิด-19 หลังผลตรวจ ATK เป็นบวก แฟนๆแห่เป็นห่วง ทำเอาเหล่าแฟนๆแสดงความเป็นห่วงเป็นใยอย่างมากค่ะ ภายหลังจากที่ทาง Official ของ BNK48 ออกมาประกาศว่า ตาหวานอิสราภา หรือตาหวาน BNK48 มีอาการป่วยและมีอาการของการติดเชื้อโควิด-19 จึงเข้ารับการตรวจ ATK เมื่อวันที่ 14 มิถุนายนที่ผ่านมา ซึ่งมีผลตรวจออกมาเป็นบวก จึงทำให้ไม่สามารถเข้าร่วมงาน Trading Market ที่มีกำหนดจัดงานขึ้นในวันที่ 17-19 มิถุนายนนี้ และไม่สามารถ cast เกมให้แฟนๆรับชมกันได้ โดย Official ของ BNK48 ระบุว่า ตาหวานได้มีอาการป่วย และมีอาการเข้าข่ายของการติดเชื้อโควิด-19 จึงได้ทำการตรวจ ATK ในวันอังคารที่ 14 มิถุนายน 2565 ซึ่งมีผลออกมาเป็นบวก จึงทำให้ไม่สามารถเข้าร่วมงาน Trading Market ตามที่ประกาศไป และไม่สามารถ cast เกมในวันพุธที่ 15 มิถุนายน 2565 ได้ ตาหวานจะเข้าทำการรักษาตามมาตรการในขั้นตอนต่อไป จึงเรียนมาเพื่อทราบ ท่ามกลางแฟนคลับที่เข้ามาคอมเมนต์แสดงความห่วงใย พร้อมส่งกำลังใจให้สาวตาหวานหายป่วยไวๆเป็นจำนวนมาก